เอาละนี่คือกำปั้นนะฮะที่ชูขึ้นมา Trump's extraordinary run set up RNC for the ages ผมบอกเลยว่าคือมันไม่ใช่ คือถ้าจะบอกว่าฟ้าลิขิตก็ได้ ถ้าใช้ศัพท์สื่อไทยอะนะฮะ มันฟ้าลิขิตคือมันคุณคิดดูสิ เขาหลุดคดีซึ่งเขาเอาเอกสารลับไปไว้อยู่ที่บ้านเนี่ย นะศาลโยนคดีทิ้งไปเมื่อวานนี้ หลังจากที่เขารอดจากการถูกลอบสังหารเสร็จแล้วเขาตั้ง JD Vance เป็นรองประธานาธิบดีแคนดิเดตของเขาเนี่ย แล้วก็ประชุมใหญ่ที่มิลวอกกี้เนี่ยโอ้โหมัน งานมันแบบ มันคือแบบภายในระยะเวลา 24 ชั่วโมงมันคือทุกอย่างอะ มันเป็นแบบที่ต่อให้คุณเขียนสคริปต์คุณเขียนไม่ได้ขนาดนี้ ในขณะที่จังหวะของไบเดนมันไม่มีอะไรให้เฉลิมฉลองเลย Trump makes first appearance since assassination attempt คนลุกขึ้นยืนปรบมือให้ นะฮะ คนนี้ไบรอนดอนนัลนะครับ คนดำคนนี้นะครับ คนนี้เป็นคนซึ่งพูดจาได้ฉะฉานมาก ถ้าคุณมีโอกาสฟังเขานะฮะ ไบรอนดอนนัลเป็นสสนะฮะเป็นสสส่วน JD Vance คือคนนี้ ก็หน้าที่หลักของสื่อกระแสหลักในสหรัฐหลังจากนี้ ก็คือจะวาดภาพให้ JD Vance เป็นซาตาน นะครับไม่ต้องห่วงนะ CNN เคยจ้าง JD Vance เพราะฉะนั้นเขาก็มีความพร้อมในการหักคนซึ่งเขาก็รู้ว่าไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรนะฮะ ส่วนไมค์จอห์นสันคนนี้นะฮะคือ ประธานสภานะฮะ ประธานสภา ลงมาด้านล่างนิดนึง <laughs> เนี่ยเดโมแครตออกมาด่าแล้วว่า JD Vance เลือก JD Vance นี่ despicable เนี่ยคือแล้วทำไมเนี่ยวัฒกรรมอะไรอย่างเงี้ย วัฒกรรมเดโมแครตสหรัฐเนี่ยนะฮะมันมาได้ความ มันอะไรก็ไม่รู้เนี่ย despicable ผม JD Vance เนี่ยมันเป็น success story อะ JD Vance เนี่ยนะฮะ มันโตขึ้นมาอย่างยากลำบากอ่ะคุณไปดู Netflix ดิ คุณไปอ่าน Hillbilly Elegy แล้วมันเอาตัวเองเข้าเยลได้อ่ะจบปริญญาโทเยลอ่ะ นะฮะไม่ได้มีพ่อแม่เป็นอภิมหาเศรษฐีที่ไหนส่งลูกเรียนหนังสือแบบไอวี่หลงไอวี่ลีกไง มันผลักดันตนเองอ่ะ จนสำเร็จนะฮะ มันเป็น success story JD Vance is the American dream นะฮะ Republicans โอ้ตื่นเต้นดีใจ ว่า they're open นะฮะ แต่คดี เป็นเรื่องซึ่ง วันนี้ที่ผมไปออกที่ไทยรัฐที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะ ที่ท่านผู้ชมผมจะสรุปนิดนึง คือคดีที่ยังเหลืออยู่ซึ่งเป็นปัญหาเนี่ยก็คือคดี Stormy Daniel คดี Stormy Daniel เนี่ย Trump คงจะโดนสั่งปรับโดยคณะลูกขุนหรือไม่ก็ศาล ผมจำไม่ได้แล้วว่าขั้นตอนในการวินิจฉัยคดีเนี่ยเวลาที่จะมี คำวินิจฉัยว่าจะลงโทษปรับหรือสั่งจำคุกเนี่ยผมเข้าใจว่าศาลจะ ให้คณะลูกขุนจูรี่เนี่ยเลือก ศาลจะให้เลือกว่าสามารถลงโทษสูงและต่ำสุดอย่างไร เสร็จแล้วจะเป็นคณะลูกขุนซึ่งมีคำวินิจฉัยออกมาในการลงโทษ เพราะฉะนั้นจู่ๆเนี่ยศาลที่นิวยอร์กอาจจะลงโทษ Trump เป็นการสั่งปรับแล้วจบแล้ว Trump จ่ายค่าปรับแล้วก็ไม่มีอุปสรรคอะไรเหลือในการลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอาจจะจบอย่างนั้นก็ได้ แต่ถ้าเกิดคณะลูกขุนที่ นิวยอร์ก โยนเขาเรียกว่า curve ball โยน curve ball คือเล่นเบสบอลแล้วก็โยนลูกเบสบอลที่มันหมุนๆมาแล้วมันจะตียากเนี่ย ถ้าคณะลูกขุนนะฮะ ที่ นิวยอร์กโยน curve ball มาแล้วก็สั่งจำคุก Trump ก็จะมีผล ที่ทำให้ Trump เนี่ยไม่สามารถหาเสียงได้ แต่ว่าน่าจะยังสามารถอุทธรณ์คดีและประกันตัวต่อไปหรือไม่อันนี้ต้องไปเช็ค แต่ว่าโอกาสซึ่งจะมีคำวินิจฉัยจำคุกน้อยมาก มันที่นิวยอร์กเนี่ยคดีสตอร์มี่เนี่ยซึ่ง Trump ผิดจริงนะฮะแต่ว่าผิดทางเทคนิคเท่านั้นเนี่ย ซึ่งสำหรับผมไม่ได้ผิดในเมื่อผู้หญิงเขามาเรียกร้องของเงิน Trump เนี่ยเอาเงินไปให้เนี่ย แล้วเสร็จแล้วผู้หญิงก็ทำข้อตกลงในการที่จะ ไม่เล่าเรื่องและไม่แฉแล้วเนี่ย แต่ว่ามันผิดทางเทคนิคคือดันเอาเงินจากกองทุนซึ่งใช้ในการหาเสียง ไปให้ โดยการที่ Trump อ้างว่าเงินก้อนนั้นเนี่ย มันก็ช่วยตัวเขาในการหาเสียงจริงๆเพราะว่าเอาไปใช้ในการปิดปากตัวผู้หญิง แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมไอ้เรื่องนี้สำหรับผมอะมันเป็นเรื่องบาปกรรมที่ Trump ทำกับลูกน้อง เพราะว่า Trump ไม่ได้ให้เงิน Trump ให้ลูกน้องเนี่ยจ่ายไปก่อน แล้วก็ค่อยยักยอกเงินจากบัญชีหาเสียงไปให้กับลูกน้องแล้วก็ให้ไม่ครบ แล้วนั่นคือเหตุผลที่ลูกน้องเขาหักหลังตัวเขา พอลูกน้องของเขาซึ่งมีชื่อว่าไมเคิลโคเฮนเนี่ย ไมเคิลโคเฮนนี่คือแทบจะเป็นแบบ hitman ให้ Trump ได้เนี่ยนะฮะ พอเขาทรยศ Trump เนี่ยมันก็คือจบอะ ถ้าคุณเป็นนายแล้วลูกน้องทรยศแล้วเนี่ยเขามีข้อมูลวงในซึ่งแฉคุณได้เยอะ ต่อให้ไม่ใช่เรื่องนี้ก็มีเรื่องอื่นเพราะฉะนั้นที่ Trump ดูแลลูกน้องไม่ดีแล้วก็ไปขี้เหนียวกับลูกน้องตนเองเนี่ยเป็นความผิดพลาด ซึ่งเขาก็จ่ายอย่างแสนสาหัสในวันนี้นะฮะ แต่ถ้าไม่ใช่คดีนั้นอีกคดีหนึ่งซึ่งเขาเอาเอกสารซึ่งเป็นเอกสารลับของหน่วยงานราชการไปเก็บไว้ในตู้เซฟที่บ้านในห้องนอนไปกองอยู่เต็มบ้านในห้องนอนที่มาราลาโกเนี่ย ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเนี่ยแต่ปัญหาก็คือว่าศาลก็โยนคดีทิ้งไปเนี่ย หลังจากที่ อย่าลืมนะฮะว่า Trump ได้นำเอกสารนี้ออกไปเนี่ย ในวันสุดท้ายซึ่งเขาเป็นประธานาธิบดี เอกสารที่อดีตประมุขแห่งรัฐมีเก็บไว้ที่บ้านซึ่งเป็นเอกสารลับเนี่ยที่อดีตประมุขแห่งรัฐคนอื่นเนี่ยมีเก็บไว้ที่บ้านมีบ้างไหม ถามว่ามีไหม เคยมีไหมฮะ FBI บุกเข้าไปทำลายบ้านแล้วก็ค้นตู้เซฟ ของอดีตประธานาธิบดี แล้วก็เอกสารลับออกมาแบบนี้ เคยมีไหม ไม่มี เขาไม่ทำกัน ถ้าคดีนี้ไปถึงศาลจริงๆแล้วผู้พิพากษาไม่โยนทิ้งซึ่งผู้พิพากษาก็โยนทิ้งเมื่อวานนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ สำหรับผมคดีนี้ว่าความไม่ยากเลย inadmissible evidence หลักฐานซึ่งได้มาซึ่งเป็นเอกสารซึ่งไปเอามาจากที่ทำการที่บ้านของ Trump เนี่ย เกิดขึ้นจากการบุกเข้าไป ค้นหาบ้าน โดยการกระทำซึ่งเป็นการลุแก่อำนาจของเจ้าหน้าที่ FBI คุณบุกเข้ามาในบ้านอดีตประธานาธิบดี ไปค้นหาเอกสารในห้องนอนเนี่ยนะฮะทำไมคุณไม่ไปทำอย่างนี้กับคนอื่นบ้างไง คุณลองทำดิเผลอๆคุณเจอเอกสาร พิเรนพิเรนเก็บไว้ที่บ้านคนนู้นคนนี้เยอะแยะมากมายรวมทั้งบุชรวมทั้งเชนนี่รวมทั้งใครใช่ไหม เพราะฉะนั้นงานนี้มันผิดตั้งแต่ตอนที่บุกเข้าไปในบ้าน สำหรับผมมัน inadmissible evidence ศาลโยนคดีทิ้งไปเมื่อคืนนี้หลังจากที่ Trump รอดจากการถูกลอบสังหาร เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เป็นวันของ Trump นะฮะคดีนั้นหลุดปุ๊บเรียบร้อยจบ ก็เหลือคดี Stormy Daniel ถ้าคุณถามว่าแล้วคดี J6 ที่ปลุกให้ประชาชน บุกเข้าไปอาคาร Capitol Hill ล่ะ แล้วคดีที่ Trump โทรศัพท์ไปโน้มน้าว เจ้าหน้าที่แห่งรัฐที่มลรัฐจอร์เจียให้ไม่ประทับรับรองผลการเลือกตั้งซึ่ง Trump ทำกับหลายมลรัฐ คดีต่างเหล่านั้นถ้าสู้คดีจริงๆมันใช้เวลาที่จะพิสูจน์โดยอัยการเนี่ยซึ่งก็เป็นอัยการซึ่งเป็นเดโมแครตเนี่ย ถ้าเขาเดินหน้าสู้คดีนะฮะใช้เวลากว่าจะถึงวันซึ่งมีคำวินิจฉัยเนี่ยป่านนั้นเนี่ย Trump ชนะการเลือกตั้งแล้ว แล้วถ้าจู่ๆรีบเร่งคดีเนี่ยนะฮะ มันจะถูกมองว่าเป็นศาลตั้งใจมีส่วนร่วมขัดขวางไม่ให้ Trump ชนะการเลือกตั้ง ผมบอกเลยว่าเกมตอนนี้ คดี J6 และคดี จอร์เจียรวมทั้งมลรัฐอื่นซึ่งมีปัญหาคล้ายๆกับจอร์เจียเนี่ย ถ้าคุณเหยียบคันเร่งเพื่อเอาผิด Trump ให้ได้เพราะว่าดูเหมือนว่าเขาชนะตอนนี้เนี่ย โอ้โหมัน คืองานนี้ก็ มันอาจจะไปถึงจุดที่คนเผาศาลนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าคนประมาณ 55% ของประเทศพร้อมเลือกแคนดิเดตคนนี้แล้วศาลมาจุ้นนะ เผลอๆคนเผาศาล แล้วเสร็จแล้วในโซเชียลก็จะมีคนแชร์คลิปเผา แล้วก็บอกว่าสมควร มันจะแรงเพราะฉะนั้นผมคิดว่าศาลคงไม่เล่นอะไรพิเรนพิเรนแบบนั้นโดยเฉพาะยิ่งหลังจากที่ศาลสูงสุด วินิจฉัย6-3 มาแล้วศาลฎีกาสหรัฐวินิจฉัยมาแล้วว่าการกระทำในตำแหน่งประธานาธิบดี ในฐานะประธานาธิบดีได้รับการปกป้อง อันนี้เมื่อวานมีประเด็นหนึ่งซึ่งผมพูดผิดตอนที่ผมตอบกายที่ไทยรัฐ ผมไปบอกว่า the president can do no wrong มันไม่ถึงขนาดนั้น หลายสิ่งหลายอย่างที่ประธานาธิบดี Trump ทำในตำแหน่งเนี่ย ต่อให้ผิดกฎหมาย ระหว่างประเทศเขาไม่สามารถถูกดำเนินคดีได้ เพราะว่าคุณไม่สามารถลากเข้าไปขึ้นตัวศาลที่ไหนได้ในต่างประเทศ แต่โดยธรรมเนียมประเพณีในการปฏิบัติเนี่ย ประเทศซึ่งเป็นประเทศซึ่งเป็นประชาธิปไตยเนี่ยนะฮะขนาดประเทศซึ่งไม่เป็นประชาธิปไตย แต่ยิ่งเป็นเนี่ย ขนบธรรมเนียมในการปฏิบัติคือเขาจะไม่เอาอดีตประมุขแห่งรัฐ ขึ้นศาลในประเทศตนเอง โดยธรรมเนียมในการปฏิบัติ เพราะว่าถ้าคุณสร้างบรรทัดฐานว่าคุณเอาอดีตประธานาธิบดี ถ้าคุณสร้างบรรทัดฐานว่าคุณเอาอดีตประธานาธิบดี ซึ่งเคยเป็นประมุขแห่งรัฐขึ้นศาลในประเทศของตนเองได้คุณสร้างบรรทัดฐานซึ่งนำไปสู่การสร้างความชอบธรรมให้มีการเล่นงานเอาผิด คู่แข่งทางการเมืองหรือคู่ต่อสู้ทางการเมืองได้ เพราะฉะนั้นในประเทศ สำหรับคนซึ่งเขารักในระบอบ ที่มีอยู่ของประเทศของตนเอง ไม่ว่าระบอบนั้นจะเป็นระบอบใดเนี่ย จะไม่มีการมาหนุน ไอเดียที่ว่าเอาอดีตประมุขแห่งรัฐ หรือประมุขแห่งรัฐซึ่งอยู่ในตำแหน่งเนี่ยขึ้นศาลในประเทศตนเองมันเป็นสิ่งที่เขาไม่ทำกัน คราวนี้มันมีนักการเมืองอีกประเภทหนึ่งนะฮะผมก็ต้องบอกในสหรัฐอเมริกาก็มีในประเทศอื่นก็มีในเมืองไทยก็คงจะมี มันมีนะฮะประเภทคนซึ่งเชื่อ ใน concept ที่ว่า ทุกคนต้องขึ้นศาลได้ แล้วก็ ไม่มีสิทธิพิเศษให้กับใคร สิ่งที่ทำในตำแหน่งถ้าผิดก็ต้องเอาผิดต้องเจอแบบที่ซาโคซีเจอ ขนาดฝรั่งเศสเนี่ย ขนาดฝรั่งเศสนะฮะ กว่ามาถึงจุดวันนี้ที่ซาโคซีจะโดนขึ้นศาลเนี่ยเรื่องทุจริตคอร์รัปชันอะไรเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แทบจะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นบรรทัดฐานมันมีอยู่แล้วเขาไม่เอาอดีตประมุขแห่งรัฐขึ้นศาล ยกเว้นซะว่ามันแม่งคือแบบ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แบบรวันด้าอะไรอย่างนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นจบ นะฮะคราวนี้ในเวลาซึ่งมันดูเหมือนว่า Trump ชนะการเลือกตั้งแล้วเนี่ย มันยังไม่ใช่โค้งสุดท้าย เรามีสิงหาคมกันยายนตุลาคมพฤศจิกายนมันยังพลิกได้อีกเยอะ มันยังพลิกได้อีกเยอะ วิธีการใส่ร้ายป้ายสีโดยสื่อกระแสหลัก ว่าโดนัลด์เจ Trump คือซาตานกลับชาติมาเกิดเพื่อปลุกให้คน ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ได้สนใจการเมืองไม่ได้อยากใช้สิทธิ์เลือกตั้งแต่กลัว Trump จะกลับมาปลุกคนสายนั้นให้ออกมาใช้สิทธิ์สามารถปลุกได้ไหมยังปลุกได้ ประสิทธิภาพของสื่อกระแสหลักในสหรัฐ คุณไม่ต้องกังวลถ้าคุณไปคาดหวังว่ามันจะเป็นกลางมันเป็นกลางในเรื่องข้อมูลคุณอ่านได้แต่มันไม่เป็นกลางในการพาดหัวและในการวิเคราะห์ข่าวบนจอทีวี มันจะซัด Trump เต็มๆ MSNBC เขาเว้นให้วันเดียว MSNBC ถอดรายการวันเดียวนะฮะเป็นรายการเล่าข่าวตอนเช้า Morning Joe ซึ่งปกติพิธีกรจะชอบด่า Trump เนี่ย เขาถอดรายการแค่1วันเดี๋ยวในวันรุ่งขึ้นก็ออกอากาศเหมือนเดิม มันก็ด่า Trump ตามเดิมเขาแค่เว้นระยะให้1วัน อย่าลืมว่าสื่อกระแสหลักในสหรัฐเนี่ยเจ้าของคือบริษัทเอกชน และบริษัทเอกชนในสหรัฐเนี่ยนะฮะ ที่เป็นทุนใหญ่ๆเนี่ยเลือกข้างทางการเมือง ในประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่ายังมีบางสิ่งบางอย่างซึ่งดีอยู่ คือในประเทศไทยเนี่ยมันยังมีบางสิ่งบางอย่างซึ่งดีอยู่โดยที่มัน ยกตัวอย่างในไทยเนี่ยเวลาคุณเป็นสื่อการเมืองเนี่ย แล้วคุณเอียงเนี่ยอย่างเมื่อก่อนเวลาผมเอียงเนี่ยนะฮะ หาสปอนเซอร์ยาก อเมริกาไม่ใช่อย่างนั้น อเมริกาเนี่ยนะฮะช่องที่เอียงทางการเมืองเนี่ยสปอนเซอร์นะ หลักเป็นพันๆล้านดอลลาร์ แล้วมันสปอนเซอร์เดียวกันที่เอาเงินไปบริจาคให้กับนักการเมือง นะฮะอเมริกาคือ corporatocracy ของจริง นะครับที่มาในรูปฟอร์มของประชาธิปไตย ที่ประชาชนได้เลือกผู้นำด้วย แต่ว่ามันเป็น corporatocracy ด้วย แต่มัน work ด้วยเพราะว่าเมื่อคุณมี corporatocracy ธุรกิจมันก็เติบโตได้ธุรกิจมันก็เติบโตได้คนก็มีงานทำธุรกิจมันให้บริการประชาชนอย่างดีเยี่ยมมีของขายมีการให้บริการที่มีประสิทธิภาพแก่พลเมืองและผู้บริโภค คนก็โตมาด้วยเศรษฐกิจที่เติบโตความเหลื่อมล้ำมีไหมมีแต่มันก็เป็นเรื่องปกติ ท่านผู้ชมที่ถามว่าคุณปลื้มอยากให้ Trump ชนะหรือเปล่า ผมชอบคนที่สนุกแล้วก็มัน ผมไม่ชอบนักการเมืองที่น่าเบื่อ ประเทศไทยก็เช่นเดียวกัน ผมไม่เลือกนักการเมืองที่น่าเบื่อ นักการเมืองสำหรับผมมีไว้ให้ผมมีความสนุกสนาน ตื่นเต้นกับชีวิต นักการเมืองไม่ได้ช่วยให้ชีวิตผมดีขึ้น แต่นักการเมืองทำให้ผมมีความตื่นเต้นเร้าใจ กับการได้มีโอกาสติดตามในการพากย์ในการวิเคราะห์ เป็นตัวละครที่ทำให้ชีวิตของเรามันสนุกมากยิ่งขึ้น ส่วนนโยบายพรรคการเมืองมันจะดีหรือไม่ดีผมแค่คาดหวังว่าอย่างน้อยมันอย่ามายุ่งกับชีวิตของเรามากจนเกินไป นะฮะ เพราะฉะนั้นถามว่าผมอยากให้ Trump ชนะหรือเปล่าผมไม่อยากให้ Trump ชนะหรอกคุณคิดว่าผมอยากให้ใครชนะ คนที่เป็นแฟนรายการผมจริงๆตั้งแต่ผมเคยจัดมาทุกคนก็รู้ ผมรออยู่2คน แต่2คนนั้นไม่มาหรอก ผมรอจอร์จคลูนี กับ The Rock ผมรอ2คนนี้ซึ่งชนะ Trump ได้แต่ไม่มาหรอกนะฮะ